ผลกระทบจากพายุซินลากูที่ทำให้เกิดน้ำท่วมหนักในพื้นที่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะก็ทำให้ทรัพย์สินรวมถึงพืชผลทางการเกษตรเสียหายจำนวนมากค่ะก็ทำให้ฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นต้องเร่งช่วยเหลือฟื้นฟูค่ะ
ต่างระดมกำลังเข้าช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ตำบลเด่นเหล็กอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ทำความสะอาดบ้านเรือนหลังถูกน้ำป่าจากแม่น้ำปาดไหลเข้าท่วมในช่วงกลางดึกของวันที่สองสิงหาคมกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบหลังคาเรือน เช่นเดียวกับชาวบ้านรายนี้ที่ได้รับผลกระทบคือเครื่องมือประกอบอาชีพหลายอย่างจมน้ำบางส่วนก็ลอยหายไปกับสายน้ำเหลือเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้น เครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหายหลายรายการรวมถึงอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการเกษตรก็หายไป โดยยอมรับว่ายังคงกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและหวังว่าจะไม่มีน้ำป่าพัดมาอีกครั้ง
ก็ว่าเยอะอยู่นะ ของที่เราเก็บไว้ข้างหลังเนี่ย มันไปหมดเลยอ่ะตรงนี้ จ้ะ มันออกมาจากนี่น้ำมามาหลังบ้านนะเป็นทะเลเลย ออกมาขึ้นมาจากข้างหลังนั่นน่ะ มันก็มานี่ตรงนั้นแรงมากเลย แล้วทีนี้มันก็ออกถนนใหญ่ไปนู่น ออกไปหลังนู่น
คือตอนนี้เราก็ใช้ชีวิตปกติไม่ได้เลย
ก็ต้องหาของต้องรักไอ้ต้องซ่อมต้องอะไรมากมาย
ด้านเจ้าหน้าที่อสม และแพทย์จากโรงพยาบาลมณฑลทหารบกที่สามสิบห้าได้ถูกส่งลงมายังพื้นที่เพื่อพูดคุยและสำรวจอาการของชาวบ้าน พร้อมทั้งเยียวยาจิตใจหลังเผชิญกับเหตุการณ์น้ำท่วม ขณะเดียวกันทางนายอำเภอน้ำปาดก็ได้ประสานไปยังผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์เพื่อเข้าช่วยเหลือซ่อมแซมสิ่งของที่ชำรุดเพื่อลดค่าใช้จ่ายของชาวบ้าน หลังอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆถูกน้ำท่วมและคาดว่าจะดำเนินการได้เร็วๆนี้
เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องยนต์เล็ก ปั๊มน้ำ รถไถอะไรพวกนี้ซึ่งถูกน้ำท่วม ซึ่งไม่สามารถจะใช้การได้ เพราะว่ามันจะมีโคลนมีอะไรเข้าไปอุดตันมอเตอร์อะไรพวกนี้แต่มันก็ไม่เสีย เราก็ใช้วิธีนี้ก็ประสานกับทางช่างเทคนิคเนี่ยเขามาซ่อมให้ มาแกะมาแคะมาล้างทำความสะอาด ก็จะได้ลดต้นทุนไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับ ซึ่งมีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครัวเรือนค่อนข้างเยอะ
โดยข้อมูลจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเปิดเผยว่า จากอิทธิพลพายุซิลากูจังหวัดอุตรดิตถ์ได้รับผลกระทบในพื้นที่อำเภอฟากท่าและอำเภอน้ำปาดรวมสี่ตำบลเก้าหมู่บ้าน บ้านเรือนได้รับผลกระทบทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครัวเรือนขณะที่ความเสียหายด้านการเกษตรยังอยู่ในระหว่างการออกสำรวจ ปัดเสรีรักษ์ ThaiPBS รายงาน